ลัคนาราศีตุลเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ผมจะมาเปิดตำราหาคู่แท้ให้ท่านชาวลัคนาราศีตุลใครที่ยังโสดต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ อย่างนี้ครับ เราขอทักทายก่อนขอนอกเรื่องก่อนว่า คือผมมาเก็บสถิติอยู่นะว่า สิ่งที่พยากรณ์ไปสิ่งที่ เล่าไปเนี่ย หรือตำราที่ผมร่ำเรียนมาเนี่ย มันมีตรงอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์หรือไม่ตรงยังไงเนี่ย เราก็แชร์สู่กันฟังได้นะ เพราะว่า เอามาเป็นสถิติในการพยากรณ์ครั้งถัดๆไปของผมด้วย เผื่อไม่ตรงก็ไม่ได้ว่ากันนะ แต่ก็คือ อยากรู้ เพราะผมเนี่ยจัดอันดับตุลเอาไว้ราศี1 2 3เลย เผลอๆตุลเนี่ยอยู่1เลย ตุลพิจิกมังกรเนี่ย ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย ตามดวงแล้วควรจะต้องดีนะ ที่เป็นลัคนาตุลนะท่าน ท่านที่ยังไม่ได้เช็คลัคนาไปเช็คลัคนาก่อน ส่วนท่านที่ เช็คลัคนาแล้วเนี่ยคำนวณบอกผมหน่อยว่า ทิศทางเป็นยังไงบ้าง การงาน การเงินความรักอย่างนี้ครับผมแชร์สู่กันฟังได้ หรือว่าโอเค ถ้าอยากฟังเรื่องคู่ไปต่อกันเลย มาดูตัวตนของท่านก่อนก่อนไปดูคู่นะดาวประจำตัวเนี่ยปกติในจักรราศีวงกลมทั้งหมดเนี่ยตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเดี๋ยวเจ้าเรือนตนุเนาะ ศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของกิเลสและสมบัติให้ทายว่าศุกร์ความรักความสวยงามความกลมกล่อมเสน่ห์ในการเข้าสังคมต่างๆนะเป็นดาวที่ไม่ชอบความขัดแย้งนิสัยโดยรวมของตุลเลยมักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติรู้จักการวางตัวรู้จักการพูดการจารักความสงบเกลียดความตึงเครียดและการปะทะใดๆทั้งสิ้น ชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สวยงามเรียบหรูเรียบร้อยและดูดีนี่เป็นคนอย่างนี้เพราะคือดาวศุกร์เนาะ ศุกร์คือเป็นคนที่ balance ระหว่างเหตุผลและก็อารมณ์ได้ดีพอสมควรบางลัคนาในเช่นกรกฎเนี่ยโอ้โหอารมณ์จ๋าๆเลยเพราะมีดาวอาทิตย์อยู่ในตัวเนาะแต่ตุลนี่ค่อนข้าง balance ได้ดีพอสมควร ตุลนี่มักจะเป็นคนเข้าสังคมเก่งนะมีมารยาทรู้กาลเทศะชอบศิลปะความงามมีสไตล์ในการแต่งตัวดูมีพลังที่ดึงดูดที่ชัดเจนมากๆมีเหตุผลนะเป็นกลางในทุกๆเรื่อง ตุลส่วนใหญ่มักจะเป็นคนไกลเกลี่ยที่ดีเวลาคนเขาตีกันนะ อ่ะมาดูลักษณะคู่แท้จากราศีเป็นวงกลมนะตนุคือตัวท่านตรงกันข้ามคือภพปัตตนิภพปัตตนิท่านคือชาวเมษ คือราศีเมษซึ่งมีดาว3คือดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวกล้าแข็งขยันในทางอังคารคู่ของท่านเนี่ยมักเป็นคนมีพลังความกล้า กล้าเริ่มต้นกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกเป็นคนตรงไปหมดเลยตรงไปตรงมา ใครเจอคนอย่างนี้แล้วบ้างแชร์สู่กันฟังด้วย คู่แท้ของตุลเลยมักเป็นคนตรงแรงแต่จริงใจนะบุคลิกของคู่ของคุณนะ รูปร่างฟิตแข็งแรงเคลื่อนไหวไวดวงตาคมไม่หลบตาจริงใจพูดเร็วเดินเร็ว บุคลิกแนวสปอร์ตบึกบึนเขาเรียกว่าอะไรอะ ใจไม่เสาะอะเป็นคนกล้า พื้นฐานของคู่ของคุณถ้าเป็นดาวอังคารนะก็คือพูดตรงคิดไวทำไวกล้าคิดกล้าทำชัดเจนในสิ่งที่คิดบางครั้งหงุดหงิดง่ายแต่มันหายเร็วนะคู่ของคุณอะ ไม่ชอบความดราม่าเลยถ้าเจอดราม่ามันถอยหนีเลย ชักสีหน้าไม่เก่ง ลองสังเกตคู่นะ เวลามันโกรธใครปุ๊บเนี่ยสีหน้ามันจะออกชัดมาก ซื่อสัตย์ รักคือรักไม่คือไม่ การเอาชนะเนี่ย ก็มักจะเป็นตัวเขาเลยเนาะ โอเค ถ้าความสัมพันธ์ของตุลเนี่ย มีดาว ศุกร์เป็นดาวประจำตัวถ้าตุลที่เกิดวันศุกร์เนี่ยโอ้โหเป็นตุลที่ หาเงินเก่ง เป็นตุลที่ แต่ส่วนใหญ่ตุลมันมักจะไม่ค่อย ชัดเจนไปทางใดทางหนึ่งอ่ะเป็นคนที่เป็นกลาง balance ได้ดีอ่ะ ถ้าตุลที่มีแฟนเป็นชาวเมษแล้วก็ยิ่งเกิดวันอังคารเนี่ยจะเป็นคู่ที่เหมาะสมที่สุดนะ หรือ ตุลที่เกิดวันศุกร์แล้วมีแฟนคู่ที่เป็น นั่นแหละคนเกิดวันอังคาร แต่มันก็จะต้องระมัดระวังความปะทะกันด้วยนะเพราะว่า ท่านเองก็จะ balance คู่ของท่านก็คือชัดเจนเหลือเกิน ชัดเจนผงผาง <laughs> อ่ะโอเคทีนี้มาดูวัน เขาเรียกว่าอะไรดาวคู่มิตรเหรอดาวคู่มิตรแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละวันที่เป็นคู่กันเนาะอาทิตย์มักเป็นมิตรกับครูนะอาทิตย์เป็นกับวันพฤหัสจันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์ศุกร์ป่าหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกัน ทีนี้ดาวคู่ศัตรูว่าอาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลพิพาทราหูศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกัน ใครที่เป็นคู่อริก็อย่าเพิ่งเลิกให้โอกาสมันก่อนอาจจะยังนะรอก่อนนะอ่ะโอเคก็ ตรงไม่ตรงก็ลองแชร์สู่กันฟังแล้วกันนะครับผมชาวลัคนาราศีตุล คนพูดเร็วคืออย่างผมเนี่ยคนที่เป็นแบบดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวพูดเร็วชัดเจนผงผางนะนี่คือผมเองส่วนท่านเป็นยังไงก็คือ ก็ว่ากันนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับดูเป็นเรื่องตลกขำๆเพราะผมเป็นคนตลก